เคสเอฟเคสองคนเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ซับปืนเฮ้ย ปัง ปังโหยิงซับ
เรามีแล้ว
อุ้ย
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
เจียเอาปืนเลยดิ
อือหือ
ชิบหาย
อายุโอเค อายุโอเค
อายุที่ว่า
เอออายุโอเค
โอ้โห ฮ่าเบิ่งมันก่อนแป๊บนึง
เคสเอฟเคสองคนเลย
โอ้โห
อายุโอเคดีกว่า
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่าเจออายุโอเค
<laughs>
คนเห็นแล้วนะกราฟแดงๆนะ ไม่บอก
เออ คนนี้จะเป็นอายุโอเคแท้ยิงคม เฮ้ยหรือว่าอันนี้อายุเคแท้วะ เฮ้ยจังหวะนี้ตีหนึ่ง หนึ่งหัว เฮ้ยสองหัว <laughs>
เฮ้ยดีเลย
สองคนจนนั้นจนเก็บเบิดแมปน่ะ
ใจแล้วเหรอ โอ้ยลามโมฟี
<laughs> โอ้เหยียดเกิน อ่าจังหวะนี้ข้างหน้าแล้วว่าจังใด ลงไปจังหวะนี้
ปังปังบอ
โอ้นี่ เอส วี ดี สองก็บอกเลย
เธอ
<laughs> ตุ้ม ตุ้ม
ระเบิดไปอ๋อคนงามเลย
และระเบิดงาม ปัง
โอ้โห
สวย
โอ้โหนัดเดียวสัตว์
กูเล่นกับมึงกูชื่อว่าเจอกูชื่อว่าเจอคนดังอะไรเลย
อืม
เฮ้ยข้างหน้ามีคนลงมาถึงมานี่เม็ดเดียว <laughs> เฮ้ยตีหนึ่ง
เอาสวยดีครับ
ปัง เฮ้ย
ปอ
หัวหนึ่งครับหัวหนึ่งครับ
เบอร์เบอร์อยู่ในวงกีตาร์อยู่ใน
เออปึ๊บสองโคตรชิว <laughs> เอาคนนี้ดาว
เอา ตายแล้วเหรอ
<laughs> ตายแล้วเหรอ
<laughs> โอ้ถึงยิงหัวมันบ่ดับพออันล้อมเข้าวงเลย
ตายเลยคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ป้อมอยู่ป้อม
ยิงหัว ยิง ยิง
อือหือเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
โอ้โนสโคปมึงก็เกินไป
ฟังคารถ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ซับปืนยิง
โอ้โหเป็นลมดีบ่แดดมันร้อนอ่ะ
ลมแดดมันร้อนแหละเฮ้ยปังปังโหยิงซับ
เป็นลมอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
highlight highlight
เป็นลมตลอดเลย
highlight highlight <laughs> เฮ้ยโห <laughs> ย่ามายิงซัก
แม่ง
ยิงซับถือเลย
โอ้โหปืนซาโลมีเนาะไป
<laughs> นี่ในปืนที่สองกระบอกเลยอือหืออือหือโคตรพิวโคตรพิวจุมานี่โคตรพิวบอกเลยอือหือ
ไอ้บอมีจักลูกอ่ะ
อือหือไอ้บอลประมาณสาวลูกจะบอก
มันเก็บเครื่องแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะเก็บเครื่องนะ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตายหมอกเท่านั้น
อืม
ตายหมอกกูเบิ่งตายหมอกเฮ้ยสไน
พวกนั้นนะตาย
เกมพลิกนะเกมพลิกนะสไนโดนเกมพลิกนะ <laughs> มาดิมาดิ
โอ้โหบ่ยอมบ่มีให้ยอม
โอ้โหดันใส่เลย
นี่เฮาเฮา
อ้าวโอ้ยโบจะรู้อ่ะ
แม่งโอ้โห
เบิ่งเบิ่งตั้งตั้งสองอันโอ้โหคนเดือดจังหวะนี้ก็เสียชีวิต <laughs> ถึงไอ้บอลทับตายโอ้โหท้อว่ะ
ลงห้าสิบเอ็ดสิบเจ็ดโอ้โคตรโหดเลย
นั่นแหละยิงซับโคตรพิ้วเลย ດຽວເບິ່ງເບິ່ງເບິ່ງນີ້ເດ້ RUOK level up โหไล่หกพัน กับไปวะ RUOK X สอง โหคิวห้าพัน
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Guys came in, you know how to stack it. Take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers.